เคยวะลงมาเข้ามาดินแบบประมาณหาพกคนเขาในห้องเต็มห้องเลยนะเคยเคยแบบมาหลายๆคนเนาะอืจะเคาะห้องนั่งใช่ไหมก็จะนั่งใช่บันนั่งเลยมันระเทิดใจนี่เช็ดอะไรเนาะแบบปราเทศอื่นมาเนาะแบบบาวผู้สานในปราเทศอื่นมาเนาะโอ้เฮอยใช่ไหมเจ้าชีนอนอยู่นี่เลยไรมาอะไรรูปแบบภูเขาไทยรูปแบบภูบ่าวต่างประเทศมาดินนี่ ให้เขาบอกมาหอดหองหน่ยจมรอ้วมาเด็วกวงเว้นเนยสบายดีน้องมึกสบายดีสบายดีเ้อะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้มาพบมาพอกับน้องมึกคนโสดด้วยเก่าไปเลยส้าม,มังกรเมื่อนี้เพิ่นใจดีผ้ามา เขาห้องนอนด้วยภาพเปิดใจเบื้องห้องนอนพอนอนพี่พน้องห้องนอนสาวโสดบางเธอหลายคนเป็นถามว่าโอ้ยห้องนอนเนี่ยอะไอยู่ในไหนกิน,นอะไเรเห็นนะมื่อนี่เฮ้ากับบ่าวผูไทยก็ได้พากันมาเปิดใจขออนุญาตเป,เ,เปิดในไหนพี่น้องเลยเพื่อนว่าสิผ้ามาเบื้องห้องนอนว่าเวลาอยู่เวลานอนเนี่ยไรห,หรือว่าผู้บ่าวยังมาดิ่งอย่งไรเนาะพี่พน้องอย่างตาเบ่ง้าติดตาเมืนกันเนาะพี่นาะสิเราเต็มทีได้เหมือนเลยเปิดใจเ,เลยเปิดใจ บอกเต็มทีทามเนีงกระชิบอกกันว่า้องเธอเอฟซีเป็นอย่างหูน้องสาวมึกสาบสดงามคือเก่าเนาะเบาไก่เนาะงามเนาะโอ้ยน,น,นอนคนนอนอยูน่นี่คนเดียวมาน้องบ่มีหมูมานอนหนึ่งมานอนโแสดงว่าในเคือนลังหนึ่งตรงมีห้องหนึ่งเนาะห้องลูกสาวเหมือนบอกห้องนี้ห้องแบบลูกสาวไว้นอนมานอนหรือเปล่าอ้อสดงว่ห้องลูกสาวเหมนเนาะลูกสาวเนาะ เฉพาะนอนคนเดียวนอนได้ปะสาวโสดน้องเนาะโดยเวลาบัวบ่าวขึ้นมาเล่นนี่เข้าอยู่ในเรื่องมั้ยน้องเขาโอ้เขามาอยู่ในห้องนี่เนาะโดยเขาอยู่ห้องเลยเม้าวันวาจะนอนั่นี่เข้ามาเลยจะนอนงใครคนนี้เลยเขาปุ๊บด้วยบ่่แมขปุกเขาจับดึงพรมด้วยปะด้วยยังเขาปุ๊กให้ตื่นเขาเอินนะครับตื่นเนาะโดย เข้ามาเข้ามาหนอยูใช่นงังยูใช่นังอยู่คนเดียวหรอือเปล่นังมาัตาั้มนี่เลยพีน่นงค์แมนโอ้นังตั้มนี่เลยพี่น้องเฮ้ยขับบุกเคื่อยกเท้าพี่น้องเลยเพราะว่าห้ากับเทืาครังนี้ครั้งแรกที่ว่ามาถ่ายแบบนี้เพื่อเอฟซีหรือว่าท่านผู้ชมพันธุ์เบิ่งก็เลยลองมาเบิ่งพี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นห้องของน้องสามึกเนาะงชไก่น้องแมนโอ้ฝุ่นนอกคนเดียวพี่น้องหลายคนกับชีวาชุ่มเผาพ่ยัง เชี่ยมาละหยาดแก่พ่อแม่เนี่พี่น้องขออนุญาตน้องอนุญาตน้องเลยน้องเนาะเข้าวใช่ว่าเข้าได้น้องเนาะผมว่าเอาขึ้นมาลินมาล้มกับเพิ่นก็ขึ้นมาได้กลางคืนเหมือนบ่อันนี้ทีมงานกับอนุญาตน้องเข้ามากังเว้นเนาะเข้ามากังเว้นอันนี้นะบางเทื่อหลายคนปัจจุบันขาดใจว่าอันนั้นอันนี้อย่างนะจชี้หองมุ่งหองพอดีงามเนาะพี่น้องเนาใช้ผ้าง่ามมันเนี่ผ้าพรมนี่มีดจาพื้นเนาอยู่นีบมิดจากหนีบมั้ยผมเออผมมิดจากหนีบเนาะ แมกับมุกกันนึงเวลาับผบ่าวขึ้นมานี่ยผับ่าวนั่งอยู่เส้นหน่งนั่งอยู่กแคเนี่ยนั่งอยู่นด่หนิได้บ่ะนอกนนั่งเส้นหนตัวแบบชั่วไม่นั่งนี่เนาะเราต้องเขาในห้องบ่ะพอพรมตัวนี้กระปิดบ่ะพรมทางหลังนี่พี่เนาะปิดก็ได้เปิดก็ได้ผ่ากั่งเี่ผ่ากั่งปิดก็ได้เนาะแบบประตูนี่ปิดก็ได้เปิดก็ได้เนาะอืมอืมเอาเครื่องเครื่องไว้เครื่องน่องกต่ทางหลังน่ะใช้เครื่องแบบเครื่องนุ่งหองปาซ้ ตากอยู่นอกไปตากส่องอย่งบท่านไมอทางลงผมฟ้าอยู่เนาะสมมติว่าเคื่อยว่เข้ามาเคื่อยว่าลงมือเข้ามาดินแบบประมาณหาหกคนเขาในห้องจนเต็มห้องเลยนะเคยเคยแบบมาหลายๆคนเนาะอืมอือจะเคอะห้องนั่งใช่ไหมก็จะนั่งใช้บัี้นั่งเดินนี่ฮะนั่งวันนี้นั่งแล้วนี่แนั่บันนีเลยอ่ากูเดียวนอกมานั่งผู้ชายนี่หาหกคน แต่เวล่ร่าน oh, ึ mic, oh. ่งเด็เขามาไล่เขากะล้มแม่เขาโยูแม่เด็บบรได้แบบบได้จับบได้กอดกันบ่แบบแบบหลักสัตวแบบเนาะจะลมนำจะซื้อแต่แรงลมนำบัดบัดกันหยอกกันแบบนั้นซื้อหยอกกันหยอกกันมวลซื้อมาถึกใจบวกนีเนาะจัะว่ากันเนาะกันถึกใจนี่มันแบบถึกใจนี่เห็นอะไรเนาะแบบไปทางอื่นมาเนาะแบบบ่าวผู้ซาบนี่ไปทางอื่นมาเนาะแมนอ๋อเออเด็บ แต่ว่าสินอนอยู่นี่เลยไม่ได้มาไ่ได้แต่ว่าขึ้นลมซื่อๆตอนนี้มันขึ้นลมเนาะมีแต่ผ้าไปสอนไปยังบ่กแอนอ้าวชมว่าเวลาอ้วยไอ้ไอ้ทำชมวงเวลาผู้เบาไทยด้วยว่าผู้เบาต่างประเทศมาดินนี่ให้เขาบอกมาหอดหองหน่อยคุณมามาดินของเว้นหายกายกายเบิ้งบ่กมาจากปัญญายเนาะเก่งใจพันปัญญอันนี้แน่พี่น้องเลยหยัน สิว่าจะได้เข้ามาเบิ่งมกำกังคนหนึ่งเะเดียในี้ทีมงานเข้ามาตลอดเลยเนาะแปลว่าทีมงานมาไายตลอดลนะครับเพิ่มนึ่งอนุญาตให้เน้องเนาะอนุญาตให้หหส่วนคนอื่นบ่ได้คนอื่นนี่ยากยากแค่แล้วครูบ่าวันถือมุกถือใจพี่น้องแค่กับพรจักตัวน่ะแต่ครูบ่าวเพิ่นคนเดียวก็เข้าได้เยอะเนาะแบบคือเฮานี่ต้องมาเป็นทีมงานะครับฮู้จักน้องลายๆเนาะจังเข้าได้พี่น้องมาผู้เดียวครูบ่าวันไายนี่ยได้บ่ มอหนงมาเอาไรมามาไรพอดีอ่น้องเนาะพเดีเอาข่าวกับมาไรอีกม่นมาเนาะอันนี้มากเว้นพี่น้องเลยฮะไปมากขึ้นเนาะเพราะว่าเก่งใจน้อกเนาะเนี่ยเมินว่าอันนั้นอันนี้เอาใช้สัดเครื่องแต่งหน้าแต่งตาน้องใช้เครื่องแต่งหน้าแต่งตาโอ้โหนี้มันเครื่องแต่งแต่งอยู่ในอยู่ในห้องเลยมเนาะแต่งในห้องไม่อีช่างไหนอันนี้ม่อีช่างไหนอันนี้เนี่ยน้ำมันทาผิว คีมทนคีมทานาใช่ไหมคีมทนาหน่องใช่ใช่คีมคีมยังหน่องใส่คีมนีบ้กับหนึ่งเไรหน่องสี่สิบกัหนึ่ิบเบิตัวรบน่องแมนอยากซื้อไลยแต่ว่าเป็นี้เป็นเนี้ยเล่มีเงินซื้อบ่ีเม่มีเงินซื้อนหน้าอ่ะเอ็ซีทอยากง่ายเแมนบ้งเอออันนี้กับจากเบิร์ตจได้พี่น่องเลยการเบิดตได้จงยามไดมจะได้ใส่อีกแบบนี้เป็นบ่ลงมือดนดใส่กันึงบ่นหนอง มีเงินเลวเ้ทำบุญเงินแล้วบาใส่โอ้ได้ปะเงินแล้วใส่เนาะอออันี้บางเชเงินเพิ่นไปหาจ่างมันเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอฟซนใยเห็นกะ่วยน่อง่วยน่องือ้่ามีน้ำมุ้งน้ำใจช่วยน่องเป็นแนวทานาท่าตากระแป้งน้ำแดงกัไดเนี่ยพี่น้องเอ้ยตัวละลอยช่องลอยกระ่ากันไปเนปะพี่ติเนาะอันนี้เดือมเงิน เงินน <łbym> ้องซื้อนี่ก็อาศัยแบบแบบหาหับจ้างเอาน้องเนาะหับจ้างยังน่องแบบอยู่ในบ้านน้องหับจ้างงานยังน่องเสียหญ้าเสียหญ้าให้เสียหญ้าให้น่องแบบแถวชุมบ้านน้องนี่แบบว่าบ่มีแบบบอลสิบหาหับจ้างเอาน้องเนาะบ่มีหัวจัดหัวงานผมมีห้ามเห็นบ่อะไรอาศัยแบบว่าเสียหญ้าเอาน้องจากไหนเชื้หญ้าคนมั่นคนมั่นแบบขึ้นผู้ขึ้นพาเพราะนั่นจังไดเงินนะี่น้องเลยอันแสนหนึ่งเนาะ โอ้ยเมื่อละแสนพี่น้องเลยยากเหมเมื่อนึงกัประมาณลอยลอยลอยห้าสิบบาทเนาะจะลดเป็นหนึ่งกระชือว่าแห่งงานขันตำกระชือว่าตำไม่ไดีพี่น้องเลยอยู่ทางไทยบอ้โหปลาเพิ่นจ่างกันวันหนึ่งเท่าไรอยู่ทางเล้าหรือแมีนวันหนึ่งวันละแสนพี่น้องหรือว่าลอยลอยป้ายก๊บบาทนี่แหละมอดช่องลอยลงเมืองไป่ยังได้บัฟโผมปะกใหม่ไม่ยังได้บ่บอนน์ใหม่มึงแค่มีเอฟซีเป็นใจดี อยากได้แต่บุมีเงินซื้ออยากได้แต่บุมีเงินซื้อเนาะโดยอะไรวะบอลนั่นนี่นี่นอนนอนจะเจ๋อใหญ่มากเหรอบอกแต่ยังหน่อยเจ๋อใหญ่บุ๋มแม่เออพอห่มนี่ก็แต่ดนแต่ยังหน่อยพี่บ้าน้องอ๋อพาห่มกับพี่ใส่ดนแล้วเนาะปลอดใคเนาะแม้นเนนแต่เฮงน่ะศันว่ะ fc หรือว่ามีปัญญาใจดีเพิ่นกัสนับสนุนหนองในเด้อยพี่น้องเอ้นี่กัเขาซื้อให้พอหุ่พอห่มพี่ซื้อให้บ่ใช่ซื้อให้อายุเมือง อ่าอยู่เมืองพี่น้องอ๋อพี่น้องซื้อให้ออ๋พื้นเท่าไดประมาณแบบซ้ำเลยพื้นหมดเลยประมาณประมาณสองแสนบ่ยังบ่หดบ่หดเนาะประมาณสองร้อยสองร้อยสามร้อยคนกับเป็นแบบเพือนเป็นกแบบนี้เลยนะของนอนคนกาดขาดเพื่อนเคยพี่น้องเอ้ยนี่แหละเป็นผาปูบอลคนกูเบาขึ้นมากก็ต้องได้ร่มมาหนี้อยู่นี่เลยต้องได้ร่มได้นั่งอยูนี่ บ้าคมีบอลใหญ่ๆแบบเต็มหองเลยครับไนบ้านไทยไม่มาลงเมืกมีมีเสื่อนอนเต็มเลยนะครับบ้านเสื่อนอนใหญ่ๆหนุ่มๆเนาะนอนกับมวนเนี่ยเอาตัวมันมีลูกซองเอ๊ะเอ๊ะเออครับน้ั่นอนนี้มันอืมเด็กเจ็บเอวนะเจ็บเอวเจ็บหลังโอ้ยประมาณเจ็บเอวเจ็บหลังเนาะเวลาพับเอาขึ้นมาหลินนี่ชุดนอนนางรมกันนี่แบบเอาผ้าห่มแบบปกบอกมือ อ่ะพ่อคมตุ่มกันบอลเรือเนี่ยเลยบาเลยตุ่มบาเลยตุ่มเลยอาหยัว่าส่มมติว่าน้องนั่งอย่แหละผู้บ่าวนั่งอย่นี่เอาผ้าเอาผ้ามาปกแบบนั้นบริปกบอลนกมีแต่ผ้าพรมนี่เอาไว้ต่างหากเนาะแสดงว่าขึ้นมานี่นั่งลุกกันรังหารทุกมีแต่นางกินหนับกินหน่เออเพิ่อนอ้าวผู้บ่าวผู้บ่าวในรายสัตย์จะหัวว่าอยู่เพื่อนหลังนี่มีผู้สาวเนี่ย กันกักนนมูอกันกับทาเขาโอ้แบบพระเจ้ามาทามเขาคนจาวบพรนนีนเนาะเขาหักจักราะน้องแบบไทยเนาะวายก็ดหลังนั่นเนอผู้สาวแบบหูกจักจากมูของมูนี่นาองแ้มเลี้ยเนเอยวแ่เายอยากม่ดินกับมาเนาะต่างแต่ว่าสิถือใจด้ือบ่ถือใจกับจังหว่อีกเทนึงมันบอกน้องมึกค่าถือใจแหละจังร่วมกันพิเศษเนาะพิจารณาอันบอก ถ้าจิม่าชวนตัวเราถูกใจจังวากันไหมเผื่นี่ยแต่ว่าตอนเวลากลางคืนเนี่ยผู้บ่าวขึ้นมาไล่ต้องล่มกันก่อนเนาะอ๋อร่มอลไรกัเวลาทาถูกใจผู้ใดผู้หนึ่งคอยรมตามหลังเอาอ๋อคอเฟซขอยยังกันหากผ่านมาแล้วยังบ่ได้มีคนถูกใจบ่ <c oughs> ฮะคือว่ายังโสดตลอดคือว่าแบบว่ายังบ่ยังบ่งงถูกใจมันาะมีอยู่บางคนที่นอกถูกใจมีอยู่บ้านน้ มีแต่เขาโบมกักเออลักษณะมาเขาแต่เขาโบมกักเนาะม,มาเขาขาังเดียวของใส่ของสาวสดกี่หน่อยสาวเส้นผมบางกองกี่น้งองน้องสาวมึกเนาะน้องสาวมึกคนงามอารมณ์ดีนิ่มตลอดเนะาะไพ่อยู่นั่แเลยมีความสุขได้พี่น้องเพยหัวตลอดนิ่มตลอด น้งนองใสน้องแต่ยังหน,น่อยน้นงนนนองก,กินตูดไก่ปะคนไก่ปไ่ได้กินอกินกิกินอะไเป็นอะไรบ่วกกินอะไริ้มเขามักิ่มเขาปะกับ้มโหกันว่าแมนแทรหรือบอลกับป็นแมนแน่นน้องมึงปัญร่อมดีเนาะกินตูดไก่ีินองยิ่มตลอดนองใสดีมันนี่ฝนยนยังฝนมะพร้าวป่ะฝนมะหยอยป่ะฝนโมมันก็าประตูก่อนยูนเออประตูกับนังบอมมีบอมอีนปองเยี่ยมเนาะเออยังบมมีปองเอียมบ บมมีแนวปิดเนาะแมนบมีผ้าปิดใช่แต่ผ้าแบบฝนลมเป็นกันพนตุกแบบว่าโอ้ยนั่งนังใช่กันว่บพนมผ้านอนอยู่นอีกโอ้ยยังบมาเจอีกยกอ่ะไข้ยุ้งช้างกับซีก็ยังดีอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าเป็นฝนพระพี่น้องตรงนั่งสาวโสดพี่น้องมาครั้งแรกที่ทีมงานได้เขามาเธอเทั้งมิดเดฟเต็มดเลยเราประเทถ่าย ฮ่าก็เปิดใจเฮาก็มาหลายเดือนเลยเนาะแมนเมนฮ<ล>่าก็เจอทำมิดนี่มาถ่ายน้องทำมิดกับว่ได้เคยเข่าพี่นุย้ยกฮ่าก็ได้เข่ามื่อนี่น้องเป็นว่าน้องเป็นวะฮ่าเข่าเนาะน่องเป็นวะฮาเข่าโอเคเป็นว่า,า,าวเฮ<อ>าถา,า,ามได้ว่าแามว่าไปถ่ายเนี่ยในใน,น,น,นบ้านนองกับว่าโอเคถ่ายได้ว่าอนุญาตกับเฮาก็ได้มาพี่น้องเลยจะหน่อยที่มี บางคนเอาเอฟซีเป็นวายง่น่าไปกวนน้องแองเน่กับโมเมนต์เนาพี่เนาะบางเธอมีเอฟซีเป็นของแกว่าเอออยากไปเบิ้งบอลอยู่บอลนอนนองเมือกไปชัางกะทีมงานเฮากัเป็นเชื่อกลางหเนาะมาประเทศไทยเนาะเมนนแล้วก็มาทายเขาก็นจะคู่กันเน่ยเอเป็นแบบใดเนาะเขาก็จะเข็นกันกันมเมนต์เซีเนาะนอนนอนนอนแบใดนอนแบใดอยู่แบบใดไเป็นอก็มีว่าแบบนอนอโมยังมานอนน่านะ ม่นี่นี่ยอ่คิดน้องไม่ได้ไปนอนน้ามูใช่หรือว่าเปลี่ยนกันมูผู้ชายปะคุยเงี้ยเฮ้ยนอนมูผู้ชายเอามูผู้ชายมานอนมันเคยเนาะอันนี้นอนเมื่อช่วงบวระมีคนมานอนมาอยู่ในเฮือนนี่คันว่าพิษถีดฮาเป็นอะไรพิษถีดพิษยังไหนมมวงบวระนะได้เสียยังไหนติวงบวราบางเทอมีคน ในเสียรายเนาะเสียมูเสียกายเสียควายเสียควายหมดแล้วเนาะโอ้ทือว่าสมควันได้พี่น้องเลยถ้าสมมติว่าผู้บ่าวแบบขึ้นมาเลยแบบแบบนอนอย่าอยู่อย่างนอนนะอย่างอยู่กันนอนสมว่านอนเนี่ยเสื่ยบบริเวณยังกะพิษที่กันบอกเขาเห็นพิษเนาะบริเวณยังกับพิษเนาะเพิษอะไรอยู่ในของสมมติว่าสองต่อสองหนึ่งต่อหนึ่งมันเป็นสองต่อสองโดนเต็มเลยพี่น้องเลยถ้ามาเฮ็ดไปเลยในเสียยังเชีเสียควาย เสี้ยวขยเสียหมูบ่โอ้พี่น้องเอ้ยกะห้วยนักเติบไปพี่น้องเอ้ยคันว่ามาอะไรเห็ดชุมซีชุมหาน่องบาบุตรไทยน่องมึนๆคือเขามาดินมา่ยังไงไหนเขาก็ถามน้องๆว่าเออเห็ดแนวนั้นเนี่ยพิษบอยฉันดีเขาก็ถามว่าดเจ็บข้องไปเนี่ยไหนเลยพี่น้องเลยต้องถามเนาะข้าก็บบกกกาเข่าหักเข่าห้ามด้วยไปเห็ดนั่นเห็ดนี่เลยเขาก็บยานนี่กันยานพิษทางเห็ดเพันเห็ดน่องนั่นแหละมันยากเนาะงคันพิษนาะต้องไหนไปแก้เยอะมสติว่าคันพิษทิศ แ,แก่ใช่หนอแกอยู่นี่แบรบนเลือก่กอยู่ในกระจำพีดเอาโอ้โอจำพีดเนาะจำพีดอันนี้เอาเนาะถือว่าอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยคันว่าขึ้นมาดินมานางร่มกันดินยังกะในเนาะสบายเนาะบมดเป็นยังคันถือใจเละจังว่าทั้งไม่ไปหาสอนไปหาอืมฟูหาปากเอาคนได้เนาะเน้นเนนเนนโอ้เนาะนั่นนั่นพี่น้องเอ้ยขาดองน้องน้องประมาณสูงสุดนี่สามสิบเนาะเนาะสามสิบหลานเ่ สร้างชิ้นลานเกลียบด้อพี่น้องเอ้ยถือเท่าตรประเทศไทยเป็นเงินบาทจาก<อ>ักหมื่นหมืน่นหมื่นกว่านี่บอ,อ,อ๊ะพอดมามืน่นอ <c oughs> ่ามื่นเฮ้ยมื่นหนึ่งหกล้านใช่ไหมบอ๊ะเออมน่มนห้าหกสามสิบม่นประมาณหามื่นบาทพี่เนาะสะพาะหามืน่นเฉพาะคารองเนาะแมี่ยมัน,มนง่วควายอีกตัาแฮมีง่วตัวหนึ่งแล้วก็ควายถวายแดงเมื่อเนาะเลยบัดบ่มีบ่กินแบ่ แบบกินแบบเอาแบบบะหมี่งวควายกินได้บ่คันว่าเอาเอาควายไปแล้วควายตัวนึ่งกับมูเป็ดบ่แม่นเป็ดไก่ไก่ไก่เนาะไก่เนาะโดยคันว่าเอาัวไปแล้วต้องมีแบาน้ำอ๋อมีแบน้ำเนาะเป็นครักันฮะน้องเพิ่นบ่มีพัดลมไมีพัดลมเนาะนๆโอ้คือว่าเลยพี่น้องเอ้ยแครานกับบะมี่ชั่ววัตติดตือเถิงนะอาศัยแต่พัดลมตั้งอันนี้เนาะมาปด้เนาะทยเนๆใช่แล้วพัดลมน้องที่เราเห็นเพลแล้วเพลแล้ว วแสดงว่านอนห่อนนอนเต๋อไปได้บางบุญไทยนาะเพียรเพิ่องเลยมันเอะอะห้องมันแคบไปหน่อยเลยอากาศลมมันกับบัวพานนะท่านในห้างนั้นเพื่อนตันเนาะบางบุญไทยเนาะแน่นเลยโอ้ยนอนห่อนห่อนมันหลุดสาวลินบะมีบะมีดที่บางขันนะเนาะคือว่ามีเสาเพื่อนคือว่าอยู่บางกลางบ้นนอนบ้นนอนเต้นหลุดเสาน้องบะมีดที่เวลาแบบพื้นพื้นมีทางหลุดสาวลินบะมีด บ่เคยเนาะออย่าเฮ็ดได้มือนมยันยันแสนไม่ยังเขาเอิญยังยังใหม่มันเข่าเนาะเสียนเสียนเออเสียนเข่ามือเข่ายังเนาะอย่าไปเฮ็ดเลยเนี่ยมันจะเริ่มห่อนนะพี่น้อยก็เขาเดี่ยชีลเล่นหนาเฮงนอนนอนยากแน่นอนของเมืองนอกมนห่อนกากห่อนเนี่ยนอนพี่น้องผมมีพัดลมมันได้๋ยห่อนเลยว่าเดี๋ยวนี้ห่อนเลยว่าเลยก็ห่อนเลยเลยพัดลมพัดลมนอกมาเลย โอ้วีบังน้ําหําที่อ่างกระชีเย็นนําน้องน้องอันนี้โอ้ยแบบนี้นะพี่น้องกลางคืนน้องเคยบ่แบบนี้วีบันนี้พัดลมอัตโนมัติอัตโนมัติบ่แม่นอัตโนมัติอืมพัดลมขนาดว่ายามฝนก็ยังฮ้อนอยู่เบัดยามเดือน4เดือน5นี่งฮ้อนบ่พไเนาะนๆๆสิพ่อมีบ่ญใจดีหรือว่า FC เพิ่นเห็นมกเห็นใจนะพี่น้องซื้อพัดลมให้น้องกแน่ เป็นยังไงพระลมเป็นมาลงมาพอได้มาเปิดเด่นๆนอนเนาะอาบน้ำเขึ้นมาก็นอนเปิดพระลบอยากมีอยากมีแฟนสักสักอันหนึ่งอันเนาะอยากมีแฟนสักหนึ่งอันมาตั้งอยู่นี่บ่มีแฟนอันตัวจริงก็จาเอาแฟนตัวปลอมเอาเนาะมาตั้งชงชงตัวแทนมามาก่อนี่ยเนี่ยชมติว่าก็นานว่าเห็นหนุนเนี่ยก็ยังงามพุกาวเป็นอย่งเงยมาจำได้กัยังงามเนาะมันนี่พิเศษเลยเป็นน้องเป็นพ่อ ทีมงานเขาเบิ่งบรนอนน่องน่องนองเปิดเปิดห้องเปิดใจทีมงานเขาเขามาถ่ายเบิ่งว่าบางเทาญานเทพชีอผู้บ่าวไทยผู้บ่าวต่างประเทศฮับบ่ได้น่องบางเทีอเห็นห้องอยู่ห้องนอนแหละเพิ่นว่าให้คิดดีๆว่าคันว่าสิมาลองครบลองล่มว่ายานว่าเรืงเกียรน้องหรือว่าถ้าฮับมีน้องนะถ้าฮับได้ก็ได้นถ้าฮับได้ก็ถือว่าล่มกันได้เนาะงสมบัติมันบ่้ถาฮับได้ก็โอเคเพิ่นเน่อง เสือเพิ่นห่อนนะเพิ่ออนังอ,ออกมา <c oughs> ว่ามื่อกี้เพิ่นมาเปิดห้องให้เอฟซีเบิ้งนะพี่น้องมาเบิ้งหองน้องน้องน้ำกันประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยห้องซาสโสดห้องน้องมึกถ่าว่าเพิ่นวา่าผู้บ่าวทั้งทางต่างประเทศหรือว่าทางไทยทางเล่าครับไต่กัททีว่ายังลบกันได้พี่น้องเอ้ยห้องอยู่ห้องนอนเพิ่งกามีช้ำนีแ่แหละมีวัตถีว่าเอาเอา,เอาพัวอะไรมาอยู่เพื่อนนะนะทางน้องนะ ม,มีเนาะ<ม>โอ้แสดงว่าอาผัวมันอยู่น้าแตงซูเนาะ<ด>คิดว่ามิเต่ออกเพื่อนไปวัดโบแมนชานะจำเป็นในที่ว่าจังแบบทางนั้นมาอยู่น้ำเฮาทางผู้ชายมาอยู่น้ำเฮานะแมนมสนลายเขาไปไปอยู่นำ้ำอยู่น้ำัวเนาะโอ้แสดงว่าขึ้น,นออ้องน,นี้ยอ,ยนอ,นยอยู่พี่อยู่เพื่อนตัวเองก็ได้เนาะไปอยู่นำ้ำ ผู้ชายาก,ก็ได้น้ำพวก็ะไ,ะได้น้อน้องเพิ่นกันสบายอยู่พี่น้องทาว่านมนมทางใน่อจากแตงเมื่อกระแต่งอยู่น้ำหนองหมึกน,นี่ก็ได้นาะมันอยู่ด้วกันเนาะอยู่น้ำกันอันนั้น้อสร้างกันแปลงแบบอา่าไอ้ทามเนี่ยแปบว่าชินอกนี้เอาลูกเอาพวนี่พวกบเมียนี่นอนคนละบ,บ่อนมาหนอรัวนอนได้ห้องเดียวกันคือว่าอาเห็นลายเถ้อขึ้นไปเหอนนี่พวนอนอยู่บนหนึ่ง เมียนอนอยู่บนนึงผัวนอนอยู่นอกเมียนอนอยู่ในบอจันแบบนั้นบ่ชันนอนเอาเป็นแบบนั้นบอบ่งเหตุการเอาคือว่าเห็นลายเทอเห็นแบบว่าคือลายเพื่อนบออลายเพื่อนแบบเห็นแบบนั้นนะแบบฉัน้องหรือว่านอนในห้องเดียวกันเลยกับพวกนะชุมนุมว่าแต่งแล้วแต่งงานแล้วฮะนรือว่าแยกกันนอนจนได้ในนอนนอนน้ำกันเรื่องไหนกันเนอนจนลายแยกมาเรื่องน้ำกันน้ำกันเนี่ยนก กันว่าแยกกันนอนกับบางคนเพิ่มเป็นเนี่ยเล่นนอนของมึงเนาะคือว่าคือว่าอยู่เพื่อนบางคนก็คือว่าแยกกันนอนแบบแบบว่าลักษณะแบบอยากลอยลอยลอยเอาหน่าไปแบบนั้นลอยลอยแบบได้แบบได้แบบว่าลักษณะว่าแบบอยากไปนอนทำไรเลยจังไปหาเมียแบบนั้นนะคือเห็นแบบเขาเจ้านอนแบบคนละบอนหน่าแบบอยู่นั่นแมือนอะไรเขาเขาคือว่าเคยเห็นกันแต่ว่าเป็นบางเพื่อนที่ชวนนอนของมึงเนาะ เป็นนางเฮือนเนาะคันว่าอยู่น้ำหนองเมือกเนี่ยโอ้นอน,นตลอดนนตลอดตลอได้เนาะต้องทำกันบ้านตลอดมาเนาะ <c oughs> อือทำเฮ็ดกัน,กนบ้าน,านก็ไม่ได้เลยอนเวเพื่อนเวียดซ่าเวียกก้างเวียนข้างขึ้นกะต้องหน่ยเฮ็ดตลอดแล้วต้องหน่อย,ยู่น้ำตลอดเปน็นอย่างไรเพราะว่าหนองเมือกเพิน่นเมืกาขาดความอบอุ่นเป็นวันนึงเลยสีห่อนสีนาวกะสูชนอยู่น้ำกันเนี่ยน้ำหนองเมืกเนาะเป็นเบาหวานี่เป็นกระบี่เลยมันหะ ม,มันพัดลมเนาะทั้งหมงทั้งทีมงานเท่ากับหอนเนื่อกันแต่ว่า่ไทยพี่นมม้องเบิ color. ่งผีเบ <kaz> <absorbed> ี้งพัดลมทำนาห้องกระอดเอาไปดาเบิ่งน้องมึกยนิมเนี่ยกะพวกมีแห้งเลยจะดูเสื่นใจซสื่นเสื่นใจน้องเนาะวายอกนอนใน้ณะนองสี่ห้านองมึกมั้ยนอนกินนั่นคือว่างามบอกเมือนี่คือว่างห่างโบา หรือว่าเป็นน้ำครบเต็มสิบแปดปีนี่บอกพี่นงงุ้ย <c oughs> ถ้ามาชุดก่อน <c oughs> กับงาม <c oughs> ยุคของงามเท่าตอนนี้นะบาได้เนี่ยพิษปกติคิดว่าไปเฮ็ดงามไปเสริมสวยใช่เนาะแต่แทนมันงามธรรมศาสตร์พี่นุ้ยแต่งแป้งกะธรรมราท่าผิวท่าหนาให้ซื้อเนาะมาได้เทิงว่าคือ,อยังเของาอื่นมาบ๊วไปเสียดไปยังไงนะ <c oughs> ไปเสียดทำมันใหญ่มันโตมันงามามันเด้งเนาะอันนี้ธรรมศาสตร์นี่แต่ ในแต่พอต่พอแม่พ่อแม่หายมากเนะาะเขาว่าเนาะถือว่าหุ่นห้อยคนหนึ่งกะชุดหนอดพี่น้องเลยสมสวนพี่น้องเลยมาหอดเนี่ยกะบาานี้เขากะจีพาก,กันกลับพี่น้องเลยถือว่ามาเปิดใจเปิดห้องน้องมือสาวโสดเพิ่นกันนุ่นเติบละห่อนพี่น้องเลยเพราะว่าดทายหล่นเน่ยน้องก็ห่อนในทีมงานนั่งก็ห่อนเพราะว่าขาดเคิร์นทางพัดลม บ่มีพัดลมเนี่ยนะสยจะร่วมร่วมกับน้องพันยังโสดพี่น้องเอ้ยเปิดใจบ่ดจำกัดอน,นุฮ <c oughs> านอนว่าบ้าแหละน้องพันเมื่อยเฮ็ดให้หชวนเนี่ยจากประพรอันนี้ว่าทีมงานทั้งวาจิมาแหละน้องว่าเออมากม,มากวะน้องเป็นกับใจดีทีมงานนำมาถ่ายมุกยาดเอฟซีเป็นคิดฮอดนะปนิมาเฮงแล <c oughs> หละเท่ากับชวนไลยไปทางฮายโยฮากินทางป่าแด้ก็เมื่อยก็ได้พผ่อน มาเปลี่ยนบรรยากาศน้องมาพุทยิ์ไทยน้องที่ตามมาพุไทยจ็คสวงหนึ่งพอแล้ให้เพียนนองเห็นตลอดยดออกสวงนี่สำหรับของนอนฟันขาวๆกับที่มีจำเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเป็นห้องแคบๆเนาะสัตมือเนาะนอนสะพอแต่นอนคนเดียวคันว่านุ่มๆอย่างมานอนน้ำกะมาแต่งมาแปลงเนาะมากคฮักกะร่มกันเบากันเข้าใจกันกับที่ว่าโอเคเนาะสัตว์มือเนาะ สำหรับคลิปนี้เท่กากับสิพิษไปช้ำเดงก่อนพี่น้องเลยขอบุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่าติดตามมาบึงครับสมใหม่กำลังใจตลอดจปพอกันไหมมือหนาพี่น้องฮาชิมาเยียมยามบันเนี่นอ้องนอ้องเม่์บายกันเน่ยไมยบาย